สวัสดีครับ ช่างโจ โมบายนะครับ วันนี้เราก็จะมาเปลี่ยนลอกกระจก ตัวนี้เป็นอ่า วาย เจ็ด วาย เจ็ด พี สองพันยี่สิบ นะครับ ตัวนี้กระจกได้แตกมานะครับ กระจกแตกทัชสกรีนได้ปกตินะครับ ก็เราก็จะลอกเปลี่ยนเฉพาะกระจกนะครับ กระจกจอ ก็สังเกตจอด้านใน มองเห็นภาพปกติไม่มีอ่าสีสัน อย่างอื่นแปลกปลอมกดทัชสกรีนได้ปกตินะครับ ก็ สามารถลอกเปลี่ยนเฉพาะกระจกจอได้นะครับ ตัวนี้ เป็นอ่า HUAWEI วาย เจ็ด พี นะครับ เดี๋ยวเรามาทำการลอกกระจกจอกันนะครับ ตัวนี้กระจกได้แตกด้านล่างมานะครับ ก็เดี๋ยว จะทำการลอกกระจกจอนะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามรับชมขั้นตอน ลอกกระจกจอกันเลยนะครับ ตัวนี้เราจะทำการแกะจากด้านหลังนะครับ ตัวนี้ ไม่สามารถแกะด้านหน้าได้นะครับ ก็คือต้องถอดฝาหลังตัวนี้ออกก่อนนะครับ แล้วก็ทำการ แกะจอออกมาลอกกระจกจอนะครับ แล้วก็ มาติดตามขั้นตอน การแกะ แล้วก็จุดที่ต้องควรระวังกันได้เลยนะครับ โอเคครับก่อนอื่นก็ผมก็จะวางไว้บนเตาร้อนนะครับ สักประมาณ อ่า สามนาทีสี่นาทีนะครับ ก็เดี๋ยวเราก็จะมาทำการ แกะกันนะครับ ตัวนี้ผมก็ได้แกะอ่าออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ ข้างหลังก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็คือ จุดที่เราต้องควรระวังก็คือหลักๆเลยก็คือสแกนลายนิ้วมือนะครับ ก็เลาะปกติครับเลาะจากด้านหลังนะครับ ก็ระวังแผลสแกนลายนิ้วมือนะครับ แล้วก็ทำการไขน็อต แล้วก็เอาแผ่นสแกนลายนิ้วมือออก แล้วก็เอาแบต ออกแล้วก็นำจอออกมาลอกนะครับ โอเค แล้วก็ เดี๋ยวมาติดตามรับชมขั้นตอนต่อไปเลยนะครับ ตัวนี้ผมก็ได้ทำการอ่า ถอดกล้องนะครับ กล้องหลังกล้องหน้าออกเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ถอดแพสแกนลายนิ้วมือออกเรียบร้อยแล้วก็ เดี๋ยวผมก็จะมาทำการถอดแบต แล้วก็แกะจอนะครับ ตัวนี้ก็เป็น HUAWEI วาย เจ็ด พี สองพันยี่สิบ นะครับ ก็เดี๋ยวมา อ่า วิธีแกะแบตก็ผมก็จะวางไว้บนเตาร้อนนะครับ วางไว้สักระยะหนึ่งนะครับ แล้วก็นี่นะครับ ตามลูกศรที่เขาบอกเลยครับ ก็สามารถดึงออกได้โดยง่ายเลยครับนะครับ ก็จะออกมาเป็นอย่างนี้นะครับ ผมดึงก็ดึงมาตรงๆอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็เราก็มาทำการดึง อ่า สติ๊กเกอร์ใสออกอีกทีนะครับ ตัวนี้เราก็ ห่อแบตไว้เหมือนเดิมนะครับ แบตจะเป็นทรงสวยนะครับไม่ผิดรูปไม่ผิดทรงสักเท่าไหร่ นะครับ ก็จะทำการ เก็บ โอเค โอเคนะครับ อ่าทีนี้ก็ถอดจอครับ จอก็ได้หลุดออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากที่ผมได้แกะนะครับก็ ขั้นตอนการ แกะก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับก็เซาะจาก ด้านข้างนะครับ ส่วนตัวจอนะครับตัวที่ต้องระวังก็คือด้านล่างนะครับช่วงนี้แตกเยอะครับก็ต้องระวัง ระวังส่วน ด้านที่เป็นแพรนะครับตัวนี้จะเป็นแพรคลุม จอจอภาพแสดงผลนะครับ ตัวนี้เราแกะจอมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็เราก็จะทำการแพ็คจอนะครับแพ็คจอเสร็จก็จะทำการลอกกระจกจอเลยนะครับก็เดี๋ยวเรามาติดตามรับชมรับชมไปพร้อมๆกันนะครับ อ่า y เจ็ด พี สองพันยี่สิบ นะครับ ตัวนี้หลังจากที่ผมได้ทำการแกะมาแล้วก็ทำการแพ็คจอนะครับตัวนี้ก็ ผมก็จะทำการลอกกระจกจอนะครับตัวนี้ผมได้ทำการแพ็คจอเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะทำการลอกกระจกจอที่แตกออกเลยนะครับ โอเคครับผมก็จะวางไว้บนเตาร้อนนะครับแล้วก็จะทำการลอกกระจกจอเลยนะครับ โอเค โอเคครับ อันนี้หลังเอ่อหลังจากเราได้ทำการติดกาวที่หน้าจอนะครับ เราก็จะทำการวางกระจกจอ ชุดใหม่ใส่เข้าไปนะครับ ตัวนี้จะเป็น HUAWEI อ่า HUAWEI วาย เจ็ด อ่าครับ วาย เจ็ด พี สองพันยี่สิบ นะครับ ครับ ผมก็จะทำการวางกระจกจอชุดใหม่ใส่เข้าไปนะครับ HUAWEI วาย เจ็ด อ่า วาย เจ็ด พี สองพันยี่สิบ นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมก็จะทำอ่า เข้าเครื่องอบนะครับอ่าโอเค นี่นะครับ เราจะออกมาเป็นลักษณะนี้นะครับ ก็นำเข้าเครื่องอบได้เลย เครื่องดูดสุญญากาศนะครับ ตัวนี้ ผมได้ทำการตั้งไว้หมดแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวมารอดูพร้อมกันนะครับ ว่าจะเป็นเช่นไรนะครับ ตัวนี้เป็นจอ HUAWEI อ่า วาย เจ็ด วาย เจ็ด พี สองพันยี่สิบ นะครับ ตัวนี้เครื่องกำลังกำลังทำงานอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวเรา มารอดูพร้อมกันนะครับ ประมาณ สี่สิบ สี่สิบห้าสิบวินะครับ เครื่องได้ทำการกดแล้วนะครับ กดกระจกให้ติดกับหน้าจอนะครับ โอเค เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามารอดูพร้อมกันนะครับ ว่าจะเป็นเช่นไรนะครับ โอ้ย วาย เจ็ด พี อ่าโอเค โอเค เดี๋ยวฟองนิดหน่อยครับ เดี๋ยวบับเบิ้ลสักเล็กน้อยก็คงจะ หายหมดนะครับ โอเค นะครับ อ่า ผมนำเข้าถังบับเบิ้ลเลย นะครับ ครับ อ่า ครับ เดี๋ยวเรามารอดูพร้อมกันอีกทีนะครับ ตอนหลังบับเบิ้ลเสร็จนะครับ ครับ ได้เวลาแล้ว เดี๋ยวเรามารอดูพร้อมกันนะครับ ว่าจอที่เรา อ่า บับเบิ้ลไป ประมาณ สี่ สามสี่ นาทีนะครับ ว่าจะเป็นเช่นไรนะครับ จอ HUAWEI วาย เจ็ด พี สองพันยี่สิบ นะครับ ตัวใหม่ อืม มาดูพร้อมกันนะครับ โอเค สวยสดงดงามครับ ก็เดี๋ยว ใส่กาวก็อัดประกอบก็ ถือว่าใช้งานได้นะครับ HUAWEI วาย เจ็ด พี สองพันยี่สิบ นะครับ โอเคนะครับ เอ่อ หลังจากเราทำจอเสร็จนะครับ เราก็มาอัดกาวฝาหลังกันนะครับ ก็ จะอัดกาวฝาหลังนะครับ นี่นะครับ ก็ อัดลงไปเลยนะครับ ก็ ก็เป็นอันเสร็จนะครับ สมบูรณ์นะครับ ลอกกระจก HUAWEI Y เจ็ด พี สองพันยี่สิบ นะครับ อ่า ท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามงานซ่อมเปลี่ยนจอลอกจอได้เลยนะครับ ทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับ อ่า เพจร้านผมก็คือช่างโจโมบายนะครับ หรือจะเป็น Facebook ก็คือช่างโจนครสวรรค์นะครับ ก็ ติดตามรับชมผลงานของผมใน ทาง YouTube ก็ได้นะครับ ก็ วันนี้ก็มาเปลี่ยนลอกกระจกจอ HUAWEI Y เจ็ด พี สองพันยี่สิบ ให้เพื่อนได้รับชมกันนะครับ สำหรับวันนี้ก็ช่างโจผมช่างโจโมบายก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับ ก็มาเปลี่ยนกระจก HUAWEI Y เจ็ด พี ให้เพื่อนได้รับชมนะครับ สำหรับวันนี้อ่าผมช่างโจโมบายก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอขอบคุณและสวัสดีครับ